การเมืองช่วงหาเสียงนอกจากจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างนักการเมืองด้วยกันแล้ว ตอนนี้ก็ยังมีตัวละครที่เป็นคนนอกเข้ามาร่วมตะลุมบอลในเกมการเมืองครั้งนี้ด้วย และตัวละครภายนอกเหล่านี้ก็ถูกมองว่าเป็นกองหนุนของพรรคการเมืองแต่ละพรรค โดยเฉพาะพรรคประชาธิปัตย์และพรรคเพื่อไทย เหมือนกับเป็นสงครามตัวแทนยังไงอย่างนั้น คุณสมฤทัยช่วยวาดภาพให้หน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้การเมืองการหาเสียงมันอยู่มันเป็นเรื่องของสงครามตัวแทนยังไงคะ
ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยมีบุคคลภายนอกไม่ได้เป็นนักการเมืองที่มาลงรับสมัครเลือกตั้งด้วยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มาเกี่ยวข้องที่เด่นๆเนี่ยมีอยู่สามราย
ค่ะ
กรณีทางที่ถูกมองว่าเป็นคนของพรรคประชาธิปัตย์เกี่ยวข้องกับพรรคประชาธิปัตย์ก็คืออาจารย์แก้วสรรอติโพธิ
ค่ะ
กับคุณหมอตุลสิทธิสมวงศ์ทั้งสองท่านเนี่ยอาจารย์แก้วสรรเดิมเป็นอดีตคตส
ค่ะ
ทำหน้าที่ในการตรวจสอบคดีของคุณทักษิณ
ค่ะ
ส่วนคุณหมอตุลก็คือเป็นแกนนำกลุ่มหลากสีทั้งสองท่านล่าสุดก็คือออกมารณรงค์ให้คนร่วมเรียกง่ายๆก็คือตั้งเป็นเครือข่ายในการคัดค้านการนิรโทษกรรมให้กับคุณทักษิณ
ค่ะ
คือทั้งสองท่านบอกว่าตอนนี้เชื่อว่าทางการเมืองกำลังมีความพยายามที่จะใช้การเมืองเข้าไปนิรโทษกรรมให้กับคุณทักษิณ
ฟอกตัวให้คุณทักษิณ แต่ว่าแต่ว่าเกมที่หมอตุลกับคุณแก้วสรรมาเล่นนี่คือจะพุ่งเป้าไปที่คุณยิ่งลักษณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะคือเขาบอกว่าเป้าหมายของเขาก็คือเพื่อคัดค้านนิรโทษกรรมให้คุณทักษิณเขาบอกว่าตอนนี้เหมือนกับว่าคุณทักษิณก็คือวางคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาเพื่อเป็นเรียกว่าเป็น
ค่ะ ค่ะพอเป็นนายกแล้วก็ไปออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ตัวเอง
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียกว่าตัดตอนพยายามตัดตอนวิธีวิธีการของเขาก็คือเหมือนกับว่าจะไปร้อง
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีส่วนไปเบิกความในคดีของคุณทักษิณตอนคดียึดทรัพย์เท่ากับว่าเป็นการให้ความให้ให้การเท็จหรือเปล่าเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกลต.หรือว่าทาง
ค่ะ ให้การเท็จ ค่ะ
ดี เอส ไอ เนี่ยควรจะเข้ามาดำเนินคดี
ค่ะแล้วตัวละครตัวที่สามอะคะเป็นฝ่ายไหนคะ
อีกฝ่ายหนึ่งที่เพิ่งเปิดออกมาล่าสุดนี่แล้วก็เริ่มเข้มข้นขึ้นก็คือกรณีที่ของคุณสนธิลิ้มทองกุลแกนนำของกลุ่มพันธมิตรคือทางกรณีของคุณสนธิเนี่ยที่เปิดออกมาเนี่ยมันสืบเนื่องมาจากว่าวันก่อนบังเอิญมีนักข่าวไปถามคุณสนธิถึงกรณีของอาจารย์แก้วสรร
ค่ะ พันธมิตร ค่ะ กับหมอตุล
กับคุณหมอตุลว่าเอ๊ะที่ออกมาเคลื่อนไหวเรื่องนี้คุณสนธิก็พูดในทำนองว่าก็เหมือนชัดเจนว่าทั้งสองท่านเนี้ยก็อยู่ฝ่ายประชาธิปัตย์เป็นคนของประชาธิปัตย์
ค่ะ อ๋อพูดอย่างนี้คนก็เลยไปแปลความว่าคุณสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยซึ่งเคยเป็นศัตรูคุณทักษิณมาก่อนเนี่ยไปอุ้มคุณยิ่งลักษณ์ซะเพราะบอกว่าความเคลื่อนความเคลื่อนไหวของอาจารย์แก้วสรรดันไปเป็นพวกเดียวกับพรรคประชาธิปัตย์
เหมือนไปจับข้างแบบนั้นแล้วทั้งหัวหน้าพรรคคือคุณอภิสิทธิ์แล้วก็คุณสุเทพเนี่ยก็ออกมาย้ำเรื่องนี้พูดทำนองว่าเอ๊ะตอนนี้
ค่ะ
คุณสนธิเองเนี่ยมีการเปลี่ยนจุดยืนหรือเปล่า เปลี่ยนจุดยืนจากที่เคยต่อต้านคุณทักษิณตอนนี้ไปสนับสนุน
ค่ะ มาเป็น ค่ะ
คุณยิ่งลักษณ์หรือเปล่า ก็เลยเหมือนกับว่า จัดให้คุณสนธิอยู่ฝ่ายเดียว
อยู่ฝั่งเดียวค่ะอ๋อ
กับทางฝ่ายเพื่อไทยไปเรียบร้อย
ค่ะ แล้วอย่างนี้คุณสมฤทัยคิดว่าความเคลื่อนไหวของของละครตัวนอกตัวละครคนนอกทั้งสามคนเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มหรือช่วยลดกระแส ความนิยมของพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะคือหมายถึงว่าจะมีส่วนในการที่ทำให้คนโหวตพรรคไหนหรือเปล่า
อืมค่ะ คือในส่วนของอาจารย์แก้วสรรกับคุณหมอตุลเนี่ยดิฉันมองว่ามันยังเป็นเรื่องระยะไกล
ค่ะ
คือการที่จะดำเนินคดีกับคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาร้องหรืออะไรเนี่ยขั้นตอนอีกยาวมาก เพียงแต่ว่าดิฉันมองว่าตอนนี้เหมือนกับว่าทั้งสองท่านเนี่ยหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อ
เหมือนกับมาเบรกมาเบรกกระแสความนิยมของคุณยิ่งลักษณ์หรือเปล่าคะ
อาจจะมาเตือน
ช่วย
มาเตือนให้คนไม่ลืมกรณีของคุณทักษิณว่าเคยมีกรณีมีความผิดอยู่แล้วก็
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
พยายามชี้ว่ามีความพยายามที่จะมานิรโทษกรรมให้กับคุณทักษิณ
ค่ะ
ไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริงก็คือเหมือนมามามาช่วยตอกย้ำ
อย่างนี้มันก็อาจจะเป็นผลบวกกับประชาธิปัตย์เพราะว่าอาจจะช่วยเบรกกระแส พรรคเพื่อไทยบ้างแต่ในทางกลับกันมันก็อาจจะเป็นกระแสตีกลับไปที่คุณแก้วสรรกับคุณหมอตุลเองเพราะว่ามันเหมือนกับว่ารังแกผู้หญิงหรือเปล่าคะเพราะถ้าดิฉันดิฉันจำได้เห็นเมื่อสักสัปดาห์ก่อนหรือสองสัปดาห์ก่อนนะอาจารย์แก้วสรรบอกว่าจะยังไม่เล่นแต่คราวนี้อยู่ดีๆมาตั้งแถลงข่าวมันก็อาจจะถูกมองไปได้ว่าอ่ะเป็นพวกเดียวกับประชาธิปัตย์ดิฉันก็เข้าใจค่ะ
อาจจะเป็นไปได้ ใช่ค่ะ นั่น นั่นแหละค่ะเป็นเรียกว่าเป็นขั้นแรกเลยที่มีคนตั้งคำถามไปที่อาจารย์แก้วสรรว่าทำไมจู่ๆเปลี่ยนใจ
ค่ะ ค่ะ
จากที่เดิมบอกว่าจะไม่ทำ
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นกระแสตีกลับแต่อีกส่วนหนึ่งในส่วนของคุณสนธิเองเนี่ยดิฉันมองว่า
ของคุณสนธิค่ะ
ในช่วงหลังเนี่ย กรณีของคุณสนธิเนี่ยอาจจะทำให้การเมืองการต่อสู้ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทยเองมีความเข้มข้นมากขึ้นโดยเฉพาะกรณีล่าสุดที่มีคลิปแล้วก็มีการพาดพิงถึงบุคคลของ พันธมิตรเนี่ยทางกลุ่มพันธมิตรเนี่ยมาเกี่ยวข้องซึ่งเข้าใจว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเลือกตั้งโดยตรงค่ะ
ค่ะก็การต่อสู้ก็เข้มข้นไปเรื่อยๆนะคะและสงครามตัวแทนครั้งนี้จะบานปลายหรือว่าจะจบลงยังไงเราในฐานะผู้มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งก็ต้องตั้งสติให้มั่นให้มั่นไม่วอกแวกไปกับเกมการเมืองในขณะนี้ค่ะ